อาทิตย์หนึ่งแล้ว เรามายืนเพื่อให้ล่อเพื่อนมาดูขี้วัวว่าเพื่อนจะกินไหม จริงๆแล้วเขาก็คงได้กินมาตั้งแต่ วันก่อนที่เราเอาลงมาก็จะเป็นนี้ค่ะเห็นไหมคะเม็ดข้าวขาวเม็ดเขียวๆเล็กๆนะคะนี่ค่ะ เราทำไมไม่กินอ่ะ ปลาตะกรมไม่กินขี้วัว ประมาณนี้นะคะน้องก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะบ่อนี้ก็ประมาณ ละ นะคะ คุณ เราก็ อย่าเพิ่งเบื่อเราเด้อ เกษตรกรตัวเล็กตัวน้อย เหมือนเดิมค่ะยังไม่ได้ให้นะคะแม่เลี้ยงนะคะแม่เลี้ยงปลา น้ำเยอะ ดีดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปให้ตรงนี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 ้ นี่ เป็นกระสอบหนึ่งเลยนะคะ ถ้าลำหมดแล้วนะคะ พูดอาทิตย์หนึ่งแล้ว เรามายืนเพื่อให้ล่อเพื่อนมาดูขี้วัวว่าเพื่อนจะกินไหม จริงๆแล้วเขาก็คงได้กินมาตั้งแต่ กินแล้วแม่ขี้วัวนะคุณเอ้ย สรุปแล้วเขาไม่กินขี้วัวนะคะ เขาเป็นปลารักสะอาดเพราะว่าเอาไว้ตั้งแต่นู้น ใช้ ขี้วัวไม่ได้ไม่ได้ผลไม่ได้การเลย หัวอาหารแม่คงไม่ไหวนะคะ หัวอาหารนะถ้าสมมุติว่า เพื่อนกินเยอะแล้วไปขยายในท้องก็อาการหนักนะคะ นี่ค่ะ นี่มาดู ขี้วัวอีกกระสอบหนึ่ง มาตามมาจ้าตามมา นี่ค่ะ นี่ เขาทำอะไรกันอยู่ เราไม่ได้ให้อาหารปลามาหลายวันแล้ว สุดเดิมนะคะ รออีกวันสองวันก็ให้อาหารน้องเขา ปอปลาตาโกมาแล้วนู่น เยอะมากเลยนะคะปอปลา อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเราจะตัดหญ้าอยู่พนักงานตัดหญ้าไม่รู้ไปไหน นี่นะคะ เขาไม่ชอบ เลือกอย่างไร ก็เป็นปลาหลูแท้หรอก็เลือกกินแท้ <laughs> ก่อนนะ ทำไมคุณไม่กินขี้วัว นี่มาดูขี้วัวยังเหลือไหม ไอ้หนึ่งได้ไหมประมาณนั้นนะคะ ตามแม่มาคิดว่าแม่จะให้อาหารโน่ งดก่อนจ้าคุณจ๋า กินแล้วแม่ขี้วัวนะคุณเอ้ย สรุปแล้วเขาไม่กินขี้วัวนะคะ เขาเป็นปลารักสะอาดเพราะว่าเอาไว้ตั้งแต่นู่นก่อนแล้วค่อยเอาปลามาลงหรือน้ำเยอะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปอีกบ่อหนึ่งเหมือนเราเอาแม่แหนแดงที่อยู่ในกระมังมาปล่อยลงเพื่อให้ เขาเลี้ยงให้โตในบ่อนี้ก่อน น้ำยังมาไม่เยอะนะคะ กินเลยแม่ขี้วัวนะคุณเอ้ย สรุปแล้วเขาไม่กินขี้วัวนะคะ เขาเป็นปลารักสะอาดเพราะว่าเอาไว้ตั้งแต่นู่น บรรยากาศตอนเย็นๆขอบคุณที่ชมคลิปนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะคะ เอาลงแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะเนี่ย เราไม่กินเราจะดูว่าเขาจะกินไหมอีกฝูงหนึ่งตรงนี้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  นี่ เป็นกระสอบหนึ่งเลยนะคะ ถ้าลำหมดแล้วนะคะ ตามไป ตามมา ขอบคุณที่ชมคลิปงดจ้ายังงดอยู่ ต้องดูสถานการณ์ฝนก่อน มาพอแค่นี้นะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ เรื่องเล่าของ คนเลี้ยงปลา เดี๋ยวจะไปซื้อลำมาไว้แล้วก็ ลำก็กินง่ายนะคะ เรานะคะขอบคุณค่ะมาดูว่า สถานการณ์ที่แม่งดอาหาร2 วัน 3 วันแล้วคุณจะกินไหมขี้วัวไม่กินนะคะยังอยู่ที่เดิมนี่ เขาทำอะไรกันอยู่ เราไม่ได้ให้อาหารปลามาหลายวันแล้ว สุดเดิมนะคะ นี่ ก็หลายที่อาจจะกินนะคะแต่ปลา วันก่อนที่เราเอาลงมาก็จะเป็นนี้ค่ะเห็นไหมคะเม็ดข้าวขาวเม็ดเขียวๆเล็กๆนะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหลังเลิกงานของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ <laughs> บ่อนี้ยังไม่ได้ปล่อยปลานะคะ ตามไป ตามมา ขอบคุณที่ชมคลิปงดจ้ายังงดอยู่ ต้องดูสถานการณ์ฝนก่อนเดิม <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อด้วยค่ะ ไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวไม่รู้ยังไง ก่อนนะ ทำไมคุณไม่กินขี้วัว นี่มาดูขี้วัวยังเหลือไหม ออกมาแล้วนู่น เยอะมากเลยนะคะปอปลา อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเราจะตัดหญ้าอยู่พนักงานตัดหญ้าไม่รู้ไปไหน ไอ้หนึ่งได้ไหมประมาณนั้นนะคะ ตามแม่มาคิดว่าแม่จะให้อาหารโน่ งดก่อนจ้าคุณจ๋าเราเอาแม่แหนแดงที่อยู่ในกระมังมาปล่อยลงเพื่อให้ เขาเลี้ยงให้โตในบ่อนี้ก่อน น้ำยังมาไม่เยอะนะคะเอาลงแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะเนี่ย เราไม่กินเราจะดูว่าเขาจะกินไหมอีกฝูงหนึ่งมาแล้วนู่น เยอะมากเลยนะคะปอปลา อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเราจะตัดหญ้าอยู่พนักงานตัดหญ้าไม่รู้ไปไหน เราทำไมไม่กินอ่ะ ปลาตะกรมไม่กินขี้วัว ประมาณนี้นะคะน้องก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะบ่อนี้ก็ประมาณ กินเลยแม่ขี้วัวนะคุณเอ้ย สรุปแล้วเขาไม่กินขี้วัวนะคะ เขาเป็นปลารักสะอาดเพราะว่าเอาไว้ตั้งแต่นู้น ตามไป ตามมา ขอบคุณที่ชมคลิปงดจ้ายังงดอยู่ ต้องดูสถานการณ์ฝนก่อน รออีกวันสองวันก็ให้อาหารน้องเขา ปลาตะโก นี่มาดู ขี้วัวอีกกระสอบหนึ่ง มาตามมาจ้าตามมา นี่ค่ะ เรานะคะขอบคุณค่ะมาดูว่า สถานการณ์ที่แม่งดอาหาร2 วัน 3 วันแล้วคุณจะกินไหมขี้วัวไม่กินนะคะยังอยู่ที่เดิม อย่าเพิ่งเบื่อด้วยค่ะ ไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวไม่รู้ยังไง เราทำไมไม่กินอ่ะ ปลาตะกรมไม่กินขี้วัว ประมาณนี้นะคะน้องก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะบ่อนี้ก็ประมาณ บรรยากาศตอนเย็นๆขอบคุณที่ชมคลิปนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะคะ ก่อนแล้วค่อยเอาปลามาลงหรือน้ำเยอะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปอีกบ่อหนึ่งเหมือน นี่มาดู ขี้วัวอีกกระสอบหนึ่ง มาตามมาจ้าตามมา นี่ค่ะ เรานะคะขอบคุณค่ะมาดูว่า สถานการณ์ที่แม่งดอาหาร2 วัน 3 วันแล้วคุณจะกินไหมขี้วัวไม่กินนะคะยังอยู่ที่เดิม บรรยากาศตอนเย็นๆขอบคุณที่ชมคลิปนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะคะ เรานะคะขอบคุณค่ะมาดูว่า สถานการณ์ที่แม่งดอาหาร2 วัน 3 วันแล้วคุณจะกินไหมขี้วัวไม่กินนะคะยังอยู่ที่เดิม อย่าเพิ่งเบื่อด้วยค่ะ ไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวไม่รู้ยังไง รออีกวันสองวันก็ให้อาหารน้องเขา ปลาตะโกหัวอาหารนะถ้าสมมุติว่า เพื่อนกินเยอะแล้วไปขยายในท้องก็อาการหนักนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหลังเลิกงานของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ <laughs> บ่อนี้ยังไม่ได้ปล่อยปลานะคะ นี่ เขาทำอะไรกันอยู่ <laughs> เราไม่ได้ให้อาหารปลามาหลายวันแล้ว สุดเดิมนะคะ นะคะ คุณ เขาก็มาแล้วนู่น เยอะมากเลยนะคะปลา อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเราจะตัดหญ้าอยู่พนักงานตัดหญ้าไม่รู้ไปไหน นี่นะคะ เขาไม่ชอบ เลือกอย่างไร ก็เป็นปลาหลูใช่หรอก็เลือกกินแท้ <laughs> หัวอาหารนะถ้าสมมุติว่า เพื่อนกินเยอะแล้วไปขยายในท้องก็อาการหนักนะคะ นี่ค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อด้วยค่ะ ไม่รู้เป็นไง